เอาได้
เอาตายง่ายแท้
สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยวนะครับ
ตายเลยตาย
ใครมา
ใครมา
คนขับรถตายไปแล้วเลย
สวยจัง
คนขับรถทำงานค่ะ มาคนเดียวจะมาแวะ
อืม มาหามาหามาหาข้างหน้าบ่
มาข้างหน้า
ค่ะ
มาข้างหน้าบ่
มาหาข้างหน้าค่ะ
พี่เดียวทำมาข้างหน้าเหรอ
นี่นี่เบิ่งเบิ่งพิจารณานุช่างช่างช่าง
อ่ะนะครับ เดี๋ยวอ่าพอดีมีน้องเคซี่มาพอดีนะครับ
ใครใครถูกตาบ้าง
จะให้น้องเคซี่เป็นคนแกะนะครับ
อืม
ประเดิมเลย
ประเดิมเลยนะครับพี่หนูนาบอกแล้วแกะได้นะครับอ่ะมาดูนะครับ
จัดไปค่ะมา เราจะมาเริ่มตกโต๊ะกลาง
อืม
เอ๊ะเนี่ยพี่ไม่เข้าใจว่า
ก่อน
แล้วแล้วถามถามน้องก่อน
ขาโต๊ะขาโต๊ะยุโรปนี่คืออะไร
ใส่ชุด
นะครับมาดูกัน
มันจะเป็นหัวเตียงค่ะ
ใส่ชุดไทยอะไรนะมันนะชุดจิตรลดา
อ๋อ
อืม
ใช่ชุดอะไรนะ
ชุดอะไรเนี่ยจิตจิตรลดาบอก
ได้ใครจิตรดา
ไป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 งานไหนมาครับเนี่ย
ไทยจิตรลดาอะไรเนี่ย
ฮะ
ไปงานไหนมา
ไม่ไปงานไหนก็ต้องสวยไว้ก่อน โอ้โห
โอ
โอ้มา
ชุด้ชุด
ตามตาม
ประมาณนี้ก็พอ
ชุดหยังก็
เขาเรียกอะไรนะ
จิตรลดาบ่
จิตรด
ตาม
ใช่ไทยจิตรล
ตาม
า
อ
ดา
สโลแกนใช่ไหม
ืม
เฮ้ยพี่หนูนามีดไม่ผ่านนะนี่ออกสื่อเอามีด
นี่ไม่สวย โอ้โห มีดออกสื่อมีดไม่สวยใช่ไหม
อืม
ต้องมีดสวยๆ
พกเองเอา
อ่ะแล้วเรามาลุ้นว่าจะ
โอ้โหเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
สวยงาม
สวยๆไม่รู้มันหายไป
ไปสะดุด
ขนาดไหนของที่
ไหน
ไปสะดุดสายไฟลงมีด
อยู่ในถุงพลาสติก
อืม
เสียบพุงกันเลย
บัวมาขนาดว่าหันนี่อ่ามานะคะ
อืม
ขออนุญาตนะคะ
ตามสบายเลยค่ะเพราะค่อยขี้เกียจแก่แล้ว ค่อยแก่จนเมื่อยแล้ว อยู่บน
โอ
พี่
บ้าน้อ่ะ
แกฉันเมื่อเราบอก
แม่น
นี่ต้องต้องเป็นโต๊ะกลมแน่นอนเนาะ
ใช่
อืม
มีโต๊ะกลม
แดด
เป็นผู้สวยผู้งามมื้อนี้มีแฟนแล้วบ่ครับ
เอาแล้ว
เอาเลย
ฮะ
อันเดียวจีบ
มีแล้วตั้งแต่สิบป่า
มีแต่สิปะ
มีแล้วมีแต่สิบบาท
หาใหม่บ่
บ่หาแล้ว
เลิกแล้วแม่นบ่
บ่เลิกแล้วพ่อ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 
เฮ็ดแนวใดมันสิบ่อ้างว้างว้าเหว่วังเวงโวกเวกอยู่บ่เวบ่
อืมบ่อ้างบ่อ้างหยังดอก เขาน้ำซ้ำเขากินอิ่มนอนหลับกับพ่อดีแล
ฮะ แม่นบ้
ว
่
แกไปยุ่งอะไรกับน้องเขาเรื่องไหน
เจ้าบ่สงสารนั่นชีวิตตัวเองบ่ยังสวยยังงาม
สงสารเฮ็ดอีหยังมันผ่านมาหลายแล้วหนูนี่ใส่ผู้ใส่คุ้มของผู้เจ้าอีก
ยัง
นั่น
เฮ้ย
แม่นบ่อืม
เออ เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
บัดนี้เจ้า
บ่พออีกประมาณร้อยคนถึงหมื่น
นั่น เป็นไงล่ะ
อืม เจ้าบ่สงสารนั่น
ตั้งแต่อายุเท่าไหรเนี่ย
ความคิดหัวใจผู้ชายบ่
จะไปสงสารเฮ็ดอีหยังผู้ชายบ่ได้ป่วยแทนเฮาแหม
อา อ้าวเนาะเกิดเขาเห็นเจ้า
เฮ้ยโอ้โ
เลิศ
ว้ายเสียง
หเสียงไหม
โอ้ยเนาะ โอ้ย
ก็เลิศแล้วเนาะนะคะ
ตกใจหมด
ดูนะคะ FC อย่ามาใกล้นะคะ มันจะติดเหลืองเห็นมีดนะคะ นี่นะคะ มีดก็พกมาเองกลัวผู้ชายข่มขืน
นั่น
นะคะ FC สวัสดีค่ะ
อืม
นะคะได้แล้วนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะไม่น่ารักสวยงามอ่านะคะ
อืม
จะแกะให้นะถ่ายคลิปไปเลย นี่ค่ะ
ทำทำทำ
นี่นะคะ
อุ้ยเหมือนถังเบียร์เลย เออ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 
เอาเอานั่งดี
โอ้โอ้โอ้ช็อตเด็ด
เหมือนถังเบียร์เลยนาง
นะคะ เป็น
อืม
เดี๋ยวเราให้เดี๋ยวให้
ไม้
เออนะ
จะจะเป็นแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวนะ
จะเป็นสไตล์สไตล์เอ่อไชน่านะคะ
สไตล์อะไรเขาเรียกอะไรนี่
สไตล์
ลุยลุย
ลุยเออลุย
ลุยพุทธ
สไตล์โอ่ง
สไตล์
สวยหลุยอุ๊ยน่ารักสวยงาม
ลุยลุยโอ้โหดู
ลุย
ค่ะ
ลายเลยครับ
ลุยลุย
สวยไหมคะ
อื
สวย
ม
อืม
นะคะ
เป็นยี่สิบบาทเนาะ
โอ้โหน่าจะหมื่นมั้งนี่
ใครสั่งมา
เราต้องค่อยๆแกะอย่าให้มีดโดน
เออ
ทำไมยังมีเงินสั่งมา
อะไรนะคะ
น่าจะเป็นหมื่นแล้วเนี่ย หลักหมื่นแน่นอน ไม่รู้หมื่นไม่รู้เท่าไหร่แหละ
แต่อะไรที่ถามพี่พี่เขาไม่ได้
ไม่รู้ไม่รู้จะหมื่นต้นหรือหมื่นปลายแหละหมื่นขึ้นแน่นอน
นี่นะคะ
หมื่นหนึ่งนี่มันเท่าไหร่ฮะ
ก็สองหมื่นสามหมื่นนึงกันเนี่ย
นี่
อืม
นี่นะคะก็แกะนะคะหนูก็จะ
มันอยู่โอ้โหไม้
อันนี้ไม่แดงหรือไม่สัก
ขออนุญาตนะคะ
น่าจะเป็นไม้สักไม้สักจริงเลย
ใช่ใช่
ไม้สักไม้สัก ไม้สัก
ตะแคงแล้วครับ เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วนะคะ
ถ้ามีแก้วเบียร์นี่
ได้ได้
หมดเลยครับ
โอ้โห
หมดกันเลย
ระวังขาหักนะ
อืม
ไม่หักค่ะแข็งแล้ว
ไม่หักเนาะ
ก็นี่ที่สุดแล้วนี่นะคะ
อืม
เราก็แกะมาถึงตรงขาค่อยๆแกะนะคะเราก็ต้องหาส้นนะคะ
อืม คนเป็นคนสวยนี่ทำอะไรก็น่ารักนะ
ไปถือให้ไปไปช่วยเลยไป
ไม่ไม่
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูทำเอง
เดี๋ยวมีดเขาจะจวดผม
เอาทีละอันเอาทีละอันก็ได้
อืม
นี่นะพี่หนูนาแกะจนเมื่อยแล้วพี่หนูนาบอก
แกะจนเหนื่อยแล้วค่ะบนบ้าน
อืม
งานไม้ครับงานไม้
นี่ครับ
นู่นน่ะแกะกองอยู่ตรงนู้นเนี่ย
อืม
อยู่หน้าบ้านเนี่ย
อืม
กองอยู่นู่นน่ะ
สุนารีคิดว่าเป็นยังไงอะอยากได้ไหม
ก็คิดว่าเป็นโต๊ะนี่แหละค่ะ
อืม บ้านเสร็จไม่เอาสักชุดไหม
โอ้ ก็
นี่
อยากได้เหมือนกันค่ะชอบไม้เหมือนืกันแล้วรอเก็บเงินก่อนบ้านเสร็จเงินก็หมดไปแล้ว
อ ม อืม
ปาด
พรามพรามพราม
ดูนะคะ
มาแล้วครับ
มีแค่โต๊ะนะครับโต๊ะเก้าอี้ดูเก้าอี้อีกตัวหนึ่ง
สวยไหม
เอามาวางตรงนี้
โทษนะครับ
โอ้ยหลายกล้องกล้องใหญ่
อ่าจะเป็นเป็นเป็นลายไม้นะครับ ออกทรงนี้ เราคงไม่ต้องไม่ต้องแกะอีกแล้วเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เก็บขึ้นไปแล้ว
เก้าอี้เนี่ย
อ๋อนี่อยู่ข้างบนเหรอ
ไม่ค่ะอันนี้ไว้ข้างล่าง
มา
ข้างล่างบ่
มา
ค่ะ
เอาถือเดี๋ยวโอ้สองกล้องเลย
ตอนเย็นเรา
อันนี้ไม่แกะเอง
ตอนช่างกลับเราเอาไดร์เป่าออกเนาะหรือเอามาอยู่
ลองเอานี้ไปเลยเอานี้เยอะๆ
อืม
รอแล้วเป่าร่มมานั่งอยู่
เอาผ้าสีฟ้า
เป้าคิดหนึ่งสอง
อืม
เอาให้พี่ติดเก้าอี้ตัวหนึงนะเอาเก้าอี้ตัวหนึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้า ผ้าใบผ้าสีฟ้ามีเยอะอยู่ใช้ผ้าสีฟ้าคลุมเออใช่แกะเก้าอี้อีกตัวหนึ่งก็ได้ค่ะไว้นั่ง
อ่ะแกะ
อืม
เล่นกัน
ให้ดูนะคะ
เดี๋ยวช่างเข้ามามันมัน มันต้องได้ขนขึ้นข้างบนอยู่แล้วล่ะไปเก็บไว้ข้างบนอยู่แล้ว
อ๋อ
เอาเอามาทด เอามาดูสักตัวหนึ่งอะ
ดูเก้าอี้ก่อนดูเก้าอี้ก่อนอยากรู้ว่าเป็นแบบไหนไง
เดี๋ยวมันจะเลินนะ
แต่มันเจริญ
อืม
ต้อง
เลินตี
ต้องค่อยๆแกะมันจะหลุด
มันถลอกมันถลอก
สวยมาก
มันเป็นจังไดมันเลินนะ
มันถลอกครับ
สวยค่ะ สวยเห็นแล้ว
มันเปื้อน
นะคะ
ชุดนี้สั่งมาจากไหนครับพี่หนูนา
เอ้ยเห็นผู้สาวแล้วยิ้มเหมือนกันนะอัสดง
สั่งมาจากไหน
หนูนะ
นครสวรรค์นะ
นครสวรรค์
อืม
มันก็พร้อมกับบ้านเลยเนี่ยที่เดียวกันนะ
เจ้าเดียวกันแหละดูไม้แล้วล่ะ
นะ
อืม
ถ้าแถวนั้นมาจะทำแถวบ้านในนะ
แถวนั้นไม้เยอะ
อืม
อืม
แต่ว่าขอนแก่นก็มีนะบ้านเราจะทำไม้
ถ้ามีไม้นะไปให้ตานั้นทำนะ
อันนี้ ท่าไหน
สุดยอดเลยตานั้นน่ะโอ้คนมาแก
ดูฝีมือก่อน
ทำ
ดูฝีมือโต๊ะหมู่นี่ก่อน ถ้าผ่านก็โอเค
นะ
ทาน
ทำอยู่แล้ว แกขายตลอดอยู่แล้ว
ดูฝีมือโต๊ะนี่ก่อนให้แกทำบันไดให้ด้วย
อืม
บันไดขึ้นมาปีน
อ่าดู
นี่ครับตอนนี้ก็
ไหนก็แกะแล้วแกะทั้งหมดเลย จะได้มีที่นั่งเล่นกัน
ใช่
อืม
ระวังหักนะเป็นไงล่ะ
อืม
อ๋อ
ห้าม
อันนั้นเป็นโต๊ะหัวเตียงค่ะ
ทำได้ใช่ไหม
อืมขึ้นหัวเตียง
ไม่เป็นไร
อืม เขาก็เขาก็ปาดมันออกมา ปาดมันออกมา
ค่อยๆค่ะมันสิปาดได้ปาดเอาเดี
ลักษณะนี้เขาเรียกว่าปากกัดตีนถีบ
ได้กันนี่
มาถึง
ยังไม่พอยังไม่พอมีดหมออีก
มาถึงเราก็ใช้แรงงานน้องเลยนะเนี่ย
ใช่
เนี่ย
เราอยู่ตั้งนานเราไม่แก่เนาะ
อืม
เอ๊ะพวกพี่อยู่ตั้งนานพวกพี่ไม่แก่เพราะหนูมัน
เจ้าก็มีคอนเทนต์เนาะเจ้าสิได้ซอยหลายแนวอยู่
อืม
แม่นบ่
แม่น
อืม
นั่นแน่ได้คู่แล้วนะครับ
โอ้โห
นี่นี่นี่ทั้งหมด
ตาอ๋อนี่ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ
สี่ตัวไม่เหมาะครับไม่เหมาะไม่เหมาะ
ไม่เหมาะไม่เหมาะ
เนี่ยเขาใส่ชุดมาแล้วเขานั่งคือจะเข้าชุดเลย
เออนี่เนี่ยได้ได้ได้เออ
เออ
อยู่ที่ห้องอย่างค่ะ
อ่า
นี่เลยเหมือนด้วย
ก็ เข้ามาสู่คลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ
เฮ้ย
เร็วๆอยู่ไหนเอามาเสิร์ฟ
ผมครับสวัสดีครับ
อ้าว